ถัดไปลองดูความบรรลัยที่เกิดขึ้นของความไม่ละเอียดของพวกเรานะครับ ผมจะไปเรื่องการติดเชื้อบทถัดไปนะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมามันไม่ใช่ทั้งหมดในวิชาแพทย์ แต่เป็นตัวอย่างที่เป็น pitfall ของพวกเรานะครับ เดี๋ยวนะโทษที ประเด็นสำคัญคือว่ามันซ้อนกันอยู่ ไม่ใช่อีก ผมไม่สามารถปิดมันได้วะเดี๋ยวความสามารถต่ำ พอเจอ อ๋อ นึกออกแล้ว เมื่อคืนเพิ่งอัปเดตโปรแกรม มันชอบต้องมาเรียนรู้มันทุกวันเลย โอเค เรื่องนี้นะครับ เรื่องติดเชื้อที่เราเจอและมี2บทที่ผมจะเล่าให้ฟัง นะครับ วัณโรคก่อน อย่าคิดว่าต้องมันไม่มีอะไร มันมีอะไรเยอะมากเลยนะครับ ทุกครั้งผมจะเริ่มด้วยหลักการเสมอ ถ้าจะหลักการได้จะจบ วัณโรคที่กินยา เราจะเรียก Active TB ถ้าคุณเจอ Active TB เมื่อไหร่ปุ๊บ คุณต้องบอกทุกครั้งว่าเกิดที่อวัยวะอะไร เสือกเขียนคำว่า TB เฉยๆเงี้ย บรรลัยทันทีนะครับ มันเสือกมีรหัสซะด้วยสินะ ข้อที่2 ติดเชื้อที่ปอด ที่ปอดเขาเน้นที่วินิจฉัยด้วยวิธีอะไร ท่านต้องบอกประกบตูดเสมอ ว่าวินิจฉัยด้วยวิธีอะไร คุณ AFB positive คุณก็ต้องเขียน AFB negative คุณก็ต้องเขียน บางทีเก็บเสมหะไม่ได้คุณได้วินิจฉัยจาก chest film คุณก็ต้องเขียนว่าวินิจฉัยจากอะไร เพราะที่ผมพูดมาทั้งหมดมันมีรหัสคนละรหัสหมดเลยนะครับ นะนี่คือ concept คร่าวๆนะครับ เนื่องจากอะไรครับ อย่าลืมนะครับว่าผมไม่ตั้งใจให้เราจำรหัสสำหรับแพทย์ แต่ coder ต้องแม่น A15 หมายถึง มีวิธีวินิจฉัยที่ยืนยันว่าเป็นวัณโรค ถ้ากรณีที่ปิดที่ปอด เลข 0 หมายถึง AFB positive หรือ PCR positive คือเลข 0 เลข 1 คือ culture ขึ้น เลข 2 คือ patho นะครับ มีใช้แค่ 3 ตัวเท่านั้นแหละ ไอ้ other อย่าไปเขียนเลย other ที่ไฟล์นี่ไม่ค่อยมีหรอก มีแค่ 0 1 2 แต่ส่วนใหญ่จะเป็น 150 ถูกไหมครับ และที่สำคัญสำหรับแพทย์ครับ ลองดูดิครับ 150 มันประกอบด้วยอีกกี่โรคครับ อาจจะประกอบในกรณีเป็น bronchiectasis ก็ได้ คนไข้เป็น fibrosis ก็ได้ คนไข้เป็น pneumonitis ก็ได้ คนไข้เป็น pneumothorax ก็ได้ เห็นไหมครับ ถ้าคุณเขียน TB lung อันหนึ่ง pneumothorax อีกที่หนึ่งมันจะกลายเป็น 2 รหัสทันที ทั้งๆที่เป็นเรื่องเดียวกัน คุณก็เขียน TB lung with pneumothorax เห็นไหมครับ เราอาจจะฝืนความรู้สึกเมื่อก่อนห้ามเขียน with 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 ก็ไม่เขียนก็บรรลัยตรงนี้แหละครับ เพราะมันแยกไปผมกล้าพูดเลยนะครับว่า วิชาผมใช้คำว่าอายุรศาสตร์นะครับ คือ medicine ดีกว่า ถ้าเขียนแยกปุ๊บเนี่ย value จะต่ำลง เหมือนไม้ซีก แยกกันอยู่ก็คือไม้ซีก ถ้ามัดรวมกันจะเป็นไม้ซุง ถึงบอกคำว่า with เนี่ยมีประโยชน์มากในกรณีของ medicine นะซึ่งรวม pediatric ด้วยนะครับถ้ากรณีที่คุณไม่มี confirm diagnosis ด้วย sputum ในกรณีที่เป็น lung หรือเป็น patho มันก็มีเห็นไหมครับ162 AFB negative แต่บางทีเราก็ treat เนาะอาการมันเหมือนนี่ไอเรื้อรังมา contact TB ชัดเจน เราก็ยัง treat อยู่นะครับเห็นไหมครับ อันสุดท้ายเขียน TB เฉยๆอ่ะ169ในกรณีที่เป็นที่ปอดที่ไม่ใช่ที่ปอด ก็ต้องเขียนให้มันชัดเจน ที่เจอบ่อยๆ TB lymph node lymph node แม่งมีทั่วตัวเลยอ่ะนะในอกก็มีรหัสของมันอยู่ 15 4 แต่ที่เป็นตามตัวเป็น 18 ถ้าคุณไม่บอกว่า lymph node ที่ไหนก็จบข่าวทันทีครับ ตัวถัดไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องเนื้อเยื่อเฉพาะที่มันไม่ค่อยเกิดกัน เราก็ต้องเขียนให้มันชัดเจนว่าอยู่ที่อวัยวะเนื้อเยื่ออะไร เพราะมันจะมีรหัสแถมขึ้นมาทันทีอย่างที่พูดเมื่อเช้าเนี่ยหนึ่งคำวินิจฉัยอาจจะมี2รหัส2รหัสที่แถมขึ้นมาภาษา coder เขาเรียกว่าดอกจัน ดอกจันเนี่ยเวลาคำนวณ RW จะเอาตัวนี้ไปคำนวณ และค่าตัวมันสูงกว่าปกติด้วย ท่านก็ต้องเขียนให้มันชัดๆถึงบอกต้องเขียนบรรทัดเดียวกันไงนะครับและ concept ที่ผมเล่าให้ฟังมันใช้ลามไปถึง ICD 11 นะครับวนกลับมาในเวชปฏิบัติมีให้เลือกอยู่ 4 ตัวครับ ในคนไข้เป็น TB เป็น lung ที่ปอด 162 ไม่ควรจะใช้ เพราะไม่ทราบวิธีวินิจฉัย ที่มีที่ใช้ในปัจจุบันก็มีอยู่แค่ 3 ตัวคือ 150 160 161 คำตอบง่ายๆต่อไปนี้รหัส 162 ต้องไม่มีในประเทศไทย โรงพยาบาลไหนมี 162 ก็เชยบรมเลย กลับไป review chart ใหม่ทั้งหมดใน OPD card ท่านมาแปลงให้หมดเลยว่าเป็น 161 160 หรือ 162 ไม่ทำไม่ว่าเดี๋ยวความอะไรจะตามมา นี่คือตัวอย่างครับ เห็นไหมครับว่าคนไข้เป็น TB lung ที่ชอบเขียนกัน TB lung 162 ค่าตัว 1 แต้ม เพราะมันเป็นพระเอกของเรื่อง เป็นเบาหวาน Iron Def Hypo K Hyponatremia ได้มาเท่านี้ ได้มา 0.98 ไปรีวิวมา AFB positive จาก 15 162 1 แต้มกลายเป็น 150 กลายเป็น 2 แต้ม 2 แต้มพอรวมกันปุ๊บ มันขยับไป1เลเวล เงินหายไปแค่10,000เดียวครับ AFB บวก 4 ตัวนะครับ letter ตัวละ 2,500 นะครับ AFB บวก หายไป10,000อะ 2,500 ถูกไหมล่ะ ถ้าคุณส่งมา 162 คุณหายไป10,000อะ ถัดไปอีกเคสหนึ่ง ตะกี้ 162 ค่าตัว 1 แต้ม อีคราวนี้มันมีการใช้ ventilator ค่าตัวมันสึกเหลือศูนย์แล้ว พอเขาให้ความสำคัญการใช้ ventilator เรียบร้อยแล้ว คุณได้มา 3.9 ตอนแรกก็ดีใจเนาะ ได้ 3.9 เยอะนะเว้ย ตั้ง 40,000 นะเว้ย 40,000 นะครับ คนไข้ TB lung heart failure hypertension dyslipidemia hyponatremia hypokalemia hypomagnesemia ตั้ง 6-7 คำวินิจฉัยละ แต่ลืมไปดูว่ามันได้0แต้ม แล้วอย่างนี้จะเอาไหมครับ AFB positive ค่าตัวจาก0กลายเป็น 1 แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้น 30,000 นะครับ แต่กี้10,000เดียวนะ นี่ 30,000 แล้วนะ ผมถึงบอกว่า 162 ต้องไม่มีในการสรุปชาร์ตในการส่งข้อมูลต่อไป ท่านไปทำซะ โรงพยาบาลเล็ก ผมขอว่าเดือนนี้ขอเคลียร์ 162 ทั้งโรงพยาบาลเลยจบเลย ไปนั่งทำแหละแค่นั้นแหละ เพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวก๊อปปี้มาก๊อปปี้มาเดี๋ยวไอ้คนถัดไปก็เอาอันนี้แหละ ถ้าคุณเริ่ม 162 162 ทั้งชาติละนะ ใช่ ไม่ต้องแนบแล้วครับ ไอ้พวกจุ๋มจิ๋มอย่างเงี้ยใครเขาไม่นั่งตรวจหรอกครับ นั่นมันมะเร็ง นะครับ ไอ้จุ๋มจิ๋มอย่างเงี้ยใครเขาไม่ตรวจหรอก ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ คุณถึงจะให้ได้ ถึงจะให้เป็น 150 ได้ ก็ถูกต้องสิครับ เพราะว่าการแปลคำต้องแปลทีละตัวทีละตัวคำวินิจฉัยตรงนั้น ศาสตร์ใครศาสตร์มันนะครับ เราก็ต้องแม่นกฎตรงนี้ด้วย นะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยต้องรวมตัวกันน่ะช่วยกันทำทุกฝ่าย ทั้งแพทย์ ทั้ง coder ทั้งพยาบาลที่วอร์ด พยาบาลนะครับ ถ้า คุณหมอเขียน TB lung ปุ๊บตีมือเปี้ยแม่งเลย ไม่รับออเดอร์แม่ง กูไม่อัพของมึงอ่ะ มึงจ่ายยากูก็ไม่รับเพราะชิบหายแม่งศูนย์แต้มกูจะทำไปทำไมได้ยา anti TB ดักราคามันแพงนะเว้ย แล้วมึงจะมาให้มาแค่ไม่คำนวณ RW แล้วทำไปทำไม เปลืองปากกาหมอนะ หมอเขียน AFB positive อีกตัวเดียวแค่นั้นแหละนะอีสี่คำอักษรนะครับ อีกอันหนึ่ง ในกรณีที่เป็นวัณโรคหลายตำแหน่ง อีบ้านเราก็ชอบเขียน disseminated ใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า รหัสคนละค่ายกันมันสามารถเพิ่มได้ นะตะกี้ผมให้ดูตัวอย่างไปแล้ว ดอกจันมันไม่เหมือนกันสักตัวเลยถูกไหมเป็นตัว G บ้างตัว I บ้างตามลำดับที่ว่ามานะครับ อย่างที่เป็นระบบของระบบทางเดิน ระบบไหลเวียนก็เป็นตัว I ระบบเส้นประสาทก็เป็นตัว G ไม่ต้องไปจำมันหรอก แต่ปัญหาคุณเขียน disseminated index มันเสือกไปชี้ตรง miliary TB ซะอย่างนั้นแหละ ภาษา ICD กับภาษาแพทย์ไม่เหมือนกันได้ แต่จริงๆ miliary แปลว่า 1 อวัยวะเป็นหลายตำแหน่ง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังที่ทูรู้ให้ดูนะครับ ที่ม้ามมีหลายจุดเนี่ยเขาเรียก miliary แต่ถ้าเป็นหลายอวัยวะเขาเรียก disseminated เสือกเป็นรหัสเดียวกันนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าต้องกระแจออกให้หมดนะครับว่า TB ที่ spleen อันหนึ่งที่ meninges อันหนึ่ง เป็นที่ spine อันหนึ่ง ต้องแยกออกให้หมด เพราะมันคนละอวัยวะกัน มิฉะนั้นท่านเสียโอกาสทันที นะครับ ไม่ได้ห้ามครับ ไม่ทำก็ซวยมึงละมึง แล้วแหกตาดูนะครับ มันเป็น 19.9 หมดเลยครับ แถม 9 ตั้ง 2 ตัวนะครับ ผมพูดประชดเสมอว่าเลข 9 เป็นมงคลต่อชีวิตของชาวไทย แต่สรุปชาร์ตไม่มงคลต่อการสรุปชาร์ตนะครับเลข 9 มันเยอะเกินไปนะค่าตัวมันจะต่ำสุดนะครับ คำนี้ก็ลืมกันซะบ้างก็ได้นะ OTB อย่าลืมนะครับ วันนี้ผมพูดการสรุปชาร์ตนะครับ คำว่า O มี 2 แบบคือเป็น แล้วหาย ภาษาแพทย์เรียกว่า personal history เคยเป็น แต่ถ้าเป็นและยังเกิดความพิการอยู่เรียก sequelae ผลข้างเคียงที่ตามต่อเนื่องจากการเป็นโรคนั้น แต่ทั้งสองคำในการสรุปชาร์ตเวอร์ชัน6 ค่าตัว0แต้มครับ เขียนก็ไม่มีใครว่า ไม่เขียนก็ไม่มีใครประนาม อย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าก็อยากจะเขียนได้ไหม ผมไม่ได้บอกห้าม นะ แต่มีอยู่สิ่งที่ต้อง trick ก่อนอยู่อย่างว่า ถ้าวันที่คุณเขียน sequelae อย่าเดาไปเป็นโรคหลักนะครับ เพราะรัน RW ไม่ได้ทันที เพราะเป็นกฎที่ห้ามไว้ท่านต้องเอาอาการของเรื่องเป็นโรคหลัก แล้วเอาตัว sequelae มาขยายความตัวข้างบน ว่าเหตุรับในโรงพยาบาลเรื่องอะไร ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าไอไปเลือดมาก็ไอก็เป็น bronchiectasis เป็นโรคหลัก แล้วก็อยากจะบอกว่า bronchiectasis เป็นเกิดจากอะไร อยากเขียน sequelae of TB ก็เขียนไป ไม่มีใครว่านะครับ อีกคำหนึ่งที่บ้านเราจะเจอคือ atypical กรณีที่ไม่ใช่ TB แต่เป็น Mycobacterium รักษาก็ยาก วินิจฉัยก็ยาก เสือกเขียน atypical หรือ non TB รหัส 319 ครับ แล้วแหกตาดูบรรทัดที่ 2 ครับ ค่าตัว0แต้มครับ เหมือนเดิมครับ ต่อไปนี้ท่านต้องบอกเนื้อเยื่อที่เป็น ว่าเป็นที่ไหนเสมอ เพราะ ICD แบ่งออกตามเนื้อเยื่อหมดเลย ว่าเป็นอวัยวะอะไร ชื่อโรคลอยๆมาขาดทุนตั้งแต่ต้นแล้ว ต้องบอกอวัยวะด้วย ถ้ามันมีนะครับ ที่ปอดก็จะกลายเป็นเลข0ที่ผิวหนังก็จะกลายเป็นเลข1ที่เป็น lymph node ก็เป็นเลข8เห็นไหมครับ มันแตกต่างกันทั้งหมดเลย ให้พึงสังวรไว้เสมอว่าลงท้ายเลข9กรุณาไปรีวิวใหม่เถอะ ถ้าเป็นไปออกเป็นรหัสออกมาแล้วนะครับ เมื่อเช้าผมพูดกลุ่ม HIV เลิกคิดได้แล้วไอ้พวกนี้นะครับ stage 1 lab positive stage 2 มีอาการของไวรัส infection stage 3 window period stage 4 N CD4 ต่ำเนี่ยเลิกได้แล้ว เพราะว่ามันควรจะเป็น OPD case นอนโรงพยาบาลมันจะเป็นกลุ่มของอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คือกลุ่มที่เป็นเอดส์ขอความกรุณาบ้านเรานะครับว่าเปลี่ยน concept นะครับว่าเวชระเบียนเป็นเอกสารลับ เราไม่ต้องรักษาความลับให้ผู้ป่วยหรอก ใครเอาไปใช้นะคนนั้นผิดทันทีตามกฎหมาย PPDPA มีโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นี่เพิ่งตรวจมาเพิ่งอุทธรณ์3มานะครับ Retroviral infection นึกว่าเท่มากเลยนะครับ Retroviral infection รู้ไหมครับ มีรหัสซะด้วยสิครับ B33.3 ครับ แต่เขาตั้งใจเป็นเอดส์แต่พิทักษ์สิทธิ์ไง แล้วมาอุทธรณ์ถึง3อ่ะ ของหนูแปลว่า B24 บอกบ้านมึงดิมัน B33.3 ครับ ไปเปิดดูได้เลย แล้วแถมมีในโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลในเขต 13 ด้วย B25 บ้านเราก็ใช้ B24 เนาะแต่มัน B25 เว้ยตอนแรกผมก็ B25 มันอะไรวะอ๋อน้ำมันดีเซล สูตร B25 อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องมีสัญลักษณ์ลึกลับอีกต่อไปนะเขียนไปเลยเอดก็เอดนะครับนะ มี trick อยู่2อย่าง2คำนะครับโรคเอดส์ กับโรคมะเร็งเมื่อเช้าเราพูดว่าอะไรสรุปชาร์ตได้1ต้องมีการรักษาใช่ไหมครับ แล้วมีคน input มาว่าถ้าไม่มีการรักษาถ้าอยากเขียนจริงๆตรงให้เขียนตรง other อย่าล่อเป้านะครับมี2โรคคือมะเร็งกับเอดส์อย่าไปเขียนตรง other นะครับ ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับการนอนโรงพยาบาลครั้งนี้ไม่ต้องเขียนเลยก็ไม่มีใครว่า ยกตัวอย่างเช่นกระดูกแขนหัก และเป็นเอดส์เนี่ยแล้วไม่ได้กินยาก็ช่างแม่งเอดส์ก็เอดส์ไป นะก็ไม่ต้องเขียนเอดส์มาก็เรารักษากระดูกหักนี่หว่าเราต้องบรรยายว่าให้เป็นโรคอะไรหรอก คนไข้เป็นมะเร็งสมองมาเรื่องท้องเสียก็ช่างแม่งมันเถอะมะเร็งสมองไม่เกี่ยวกับการนอนโรงพยาบาลครั้งนี้ก็ไม่ต้องเขียน นะฮะแต่ถ้าเกิดปวดท้องมาโอเคยังพอไหวเว้ยก็เขียนมะเร็งลำไส้อย่างเงี้ย ผมต้องบอกว่าใช้กลืนบ้างนะมันสมเหตุสมผลในการนอนโรงพยาบาลหรือเปล่า ไม่มีสูตรนะครับว่าอันนี้เขียนได้หรือเขียนไม่ได้ใช้ logic ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อก่อนเราก็ท่องเนาะปัจจุบันขอให้ความกรุณาใช้อย่างนี้นะครับ นะเตรียมการนะครับ อย่าเพิ่งจำนะสไลด์ที่ผมให้ไปสีแดงเนี่ยนะครับ สีแดงนี่คือเห็นไหมครับว่าตอนนี้เราแบ่ง stage ตามชื่อโรคร่วมที่มันเกิดขึ้นกับภาวะเอดส์เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี 2007 นะครับแต่ยังไม่ใช้นะครับจะใช้ใน ICD 11 ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน ซ้อมให้อ่านไว้ก่อน แต่ที่ท่านใช้คือตัวนี้ครับสีเหลือง โรคที่ปรากฏในกระดานสีเหลืองทั้งหมดรวมถึงของประเทศไทยที่อนุญาตไว้อีกประมาณ4โรคที่ 3-4 โรคที่เราเขียนข้างท้ายนะครับ กรุณาเขียนแบบนี้ครับ HIV disease with มีอะไรเขียนแม่งเลยไปเลย มี5โรคเขียนแม่ง5โรคอ่ะ ถึงบอกแล้วว่าจะค้านในความรู้สึกที่เมื่อก่อนเราคิดกันมาตลอด แต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ coder เขาไม่รู้จริงๆนะว่าไอ้โรคนี้มันเกี่ยวกับเอดส์หลายๆครั้งและเกิดผลเสียกับโรงพยาบาลเราด้วยนี่มีตัวอย่างตอนท้ายให้ดูนะครับ อย่างเคสนี้เป็นเคสตรงไปตรงมามีเรื่องเดียวใช่ไหม HIV disease with histoplasmosis coder เขาจะให้เป็น B20 B20 แปลว่าโรคเอดส์ที่ทำให้เกิดการติดเชื้อ B20 และ 5 แปลว่าเชื้อรา แล้ว histoplasmosis คือตัว B 39.3 ทำออกมา2ทีนะครับ ตะกี้ผมพูดไปแล้วนะครับกรณีที่คนไข้ admit เรื่องอะไรต้องแม่นยำนะครับว่านอนโรงพยาบาลเรื่องอะไรไม่ใช่ว่าอันนี้เป็นโรคหลักเสมอไม่มีนะครับ มีคนไปท่องมะเร็งโรคหลักเสมอ โรคเอดส์เป็นโรคหลักเสมอไม่มีนะครับปัญหาที่แท้จริงของไข้คืออะไรอันนี้กระดูกหักก็ต้องกระดูกหักเป็นโรคหลัก แล้วคนไข้คนนี้พอดีโชคดีก็กิน antiviral อยู่ใน visit นั้น ก็แสดงว่าโรคเอดส์เขียนได้ แต่ถ้าเกิดมีการกินยาคนไข้ลืมกินยาหรือเราไม่ได้จ่ายคุณเขียนห้ามเขียนเอดส์เลยหมดเรื่องเอาออกไปซะนะ RW ไม่คำนวณแน่นอนนะครับ ตัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะเคสนี้เป็นเอดส์แล้วก็มี sarcoma ที่เป็น Kaposi ที่ palate แล้วก็มี lymphoma ด้วย เขียนยาวเลยครับ 3 โรคพร้อมกัน HIV disease with sarcoma with lymphoma B21 แปลว่ามะเร็ง 7 แปลว่า 2 มะเร็ง แล้วก็ขยายความ sarcoma คือ C46.2 แล้วก็ขยายความ lymphoma คือ C83.3 อีกทีหนึ่งมันถึงจะถูกนะครับ ถัดไปจูนนิดนึงครับ ผมอาจจะพูดไม่เหมือนคนอื่น และก็จะค้านกับใน Standard Guideline ซึ่งมันผมใช้คำว่าไม่ถูก Oral thrush ไม่ได้แปลว่า AIDS defining illness ครับ มันเป็นโรคเดียว เพราะว่าจะเอาต้องนับตั้งแต่ esophagus ลงไปนะครับ บ้านเรานี่ rule of gold ผิดเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เวลารู้ว่าผิดแต่ไม่แก้ด้วยนะ จนตั้งแต่ปี 2017 แต่ตัวนี้ปี 2025 ยังไม่แก้นะตัวอย่างอันเนี้ยเนี่ยตัวอย่างถัดไปเรามีข้อมูลแค่ไหนมาแล้วครับ ถ้ามีข้อมูลที่ดีกว่าการุณามารีวิวใหม่ ตัวอย่างทางซ้ายมือคือคนไข้มี lymph node โต บอกคุณหมอเลยครับ lymph node โตมากกว่า1 region ให้เขียนคำว่า generalize ประกบหน้าไว้ แต่ถ้าเป็น region เดียวให้เขียนคำว่า localize เพราะมันไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่ามันมี 2 รหัสได้เมื่อไหร่ เราก็ไม่รู้นะคนนี้มีที่ inguinal แล้วก็เป็นที่ cervical ก็2 region แล้วให้เขียน generalize ไม่ต้องเป็นทั้งตัวก็ได้นะครับแปลว่า generalize ทันทีเลยนะครับ ก็ได้แค่ต่อมน้ำเหลืองโต ถัดไปคนไข้คนนี้ investigation ไว้ทำ FNA ไว้ ผลกลับมาเจอ FB positive เอาชาร์ตนี้กลับมารีวิวใหม่ครับ เดี๋ยวบอกแลบยังไม่ออกถูกไหมเปลี่ยนจาก 231 ที่แปล lymph node โตกลายเป็น 20 เพราะเป็น TB TB ที่ไหนครับ TB ที่ต่อมน้ำเหลือง A18 มาแล้วครับ มาขยายความของว่า B200 ก็จะเปลี่ยนจาก RW จาก 0.6 กลายเป็น 1.4 แสดงว่า 8,000 บาทนะครับไอ้ค่า review chart ที่เรามี investigation ค้างอยู่ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องทำนะครับตอนนี้นะครับ บอกไม่หมดแล้วนะ ผมใช้คำว่าผมคายตะขาบหมดแล้วนะครับ คุณไม่เอาก็ตามใจคุณแล้วครับ ผมทวนอีกครั้ง ผมไม่เคยพูดให้ทำแหกกฎเลยนะครับ กฎไม่ได้ห้ามสักข้อเลยที่มาทำใหม่นะครับ และมีสิทธิ์ของท่านด้วย นี่คือตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่เข้าใจกัน coder ก็ไม่เข้าใจหมอก็ไม่เข้าใจนะครับ ถ้าใครวนกลับไปดูตารางสีเหลือง จะเขียนว่าซาโมเนลลาที่ขึ้นในกระแสเลือดเนี่ยเป็น A defining illness ดันเสือกเขียนคนไข้เป็น Salmonella septicemia อย่างเดียว แล้วก็ตามด้วยเอดส์เป็นโรครอง Shigellosis iron def hypomagnesemia hypokalemia จะเห็นได้ว่าถ้าคุณเขียน 2 อันรวมกันเป็น HIV disease with Salmonella septicemia RW จาก 2.2 กลายเป็น 2.8 หายไปอีก 6,000 ใช้คำว่าค่าฉลาดครับ อันนี้ค่าโง่หายไป 6,000 เอง เห็นไหมว่าถ้าเราทำแบบที่ผมเสนอแนะไปเนี่ยรับรองมีเงินท่านกลับมาหมดเลย คุณโยนทิ้งไปเท่าไหร่แล้ว สรุปชาร์ตแบบเดิมๆกันอยู่เนี่ยผมไม่บอกว่าถูกต้องหรือมันผิดนะครับนะผมไม่เคยพูดสักคำว่ามันไม่ดี หรือมันไม่ถูกต้อง แต่ผมบอกว่ามันไม่ benefit ของท่าน ท่านโยนทิ้งเองหรือเปล่านะครับ ตัวอย่างถัดไปที่ผมบอกแล้วไงว่า คุณต้องแม่นนะครับว่าปัญหานอนโรงพยาบาลคืออะไร ภาวะหนึ่งที่เกิดพบในโรคเอดส์คือภาวะ IRS นะครับ เรา admit เพราะคนไข้ต่อมน้ำเหลืองโตขึ้นเขาเรียก IRS คนไข้ไปที lymph node ไง กินยาปุ๊บ โรคมัน flare up ขึ้น การรักษาคือให้สเตียรอยด์บ้าง ให้NSAID บ้าง ลดอาการไป เอดส์ต้องเป็นโรครอง เราก็เอาภาวะ IRS เป็นโรคหลัก นี่คือตัวอย่างนะครับ ที่ผมพูดนะว่าปัญหาที่แท้จริงรับไว้เรื่องอะไรต้องแม่นตรงนี้ด้วย ส่วนในพวกนี้ไม่ต้องไปจำมันหรอกนะครับ รหัสนี้ก็ทำแถมไว้นะครับ เผื่อไว้ หวังว่าสิ่งที่ผมเล่าให้ท่านฟังเนี่ย จะเก็บไปใช้เป็นประโยชน์นะครับ